بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับตอนนี้คณะเรานะครับกรกฎาคมนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบท่านนะกำลัง แวะที่อาบียัตอาลีหรือว่าซุลฮุไลฟะห์นะครับเพื่อเนียตนะอิหรอมนะครับที่นี่นะครับ เราดูบรรยากาศนะครับกันได้เลยนะครับอินชาอัลลอฮ์
นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ เรานั้นพาฮุจญาตของเรานะครับมาที่ มีเกาะนะครับ อาเบียรอาลีหรือว่าที่รู้จักอีกที่อีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือซุลฮุลัยฟะห์นะครับตอนนี้ก็ ฮุจญาตของเรากำลังทยอยลงจากรถบัสนะครับ ก็ จะเดินทางเข้าไป ในมัสยิด อาเบียรอาลีนะครับที่มีเกาะสำหรับคนที่อยู่มะดีนะห์นะครับ เดี๋ยวผมให้อาจารย์ทุกคนพูดคุยพบปะนิดนึงนะครับในขณะที่เราตอนนี้มาถึงที่ มีเกาะแล้วนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับทุกคนตอนนี้นะครับญะมาอะห์ของฮุจญาต Al Madani Plus นะครับตอนนี้ถึงที่มีกอตซุลฮุลัยฟะห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาละหมาดอัสรีพอดีนะครับบ่ายสามห้าสิบสองนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะให้เวลากับฮุจญาตนะครับไปนะฮะเตรียมตัวอาบน้ำละหมาดแล้วก็เข้าไปละหมาดสุนนะตสองรักอะห์ข้างในมัสยิดนะครับใช้เวลาไม่เกินยี่สิบห้านาทีนะครับเพราะว่าเราต้องการทำเวลานะฮะเพื่อเดินทางเข้ามักกะห์อาจจะต้องใช้เวลายาวนานด้วยนะครับประมาณหกชั่วโมงด้วยกันเพื่อจะให้ฮุจญาตนั้นได้เตรียมพร้อมตัวเองแล้วก็มีเวลาพักผ่อนบนรถด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราจะพาฮุจญาตขึ้นรถแล้วก็ เนียตร่วมกันนะพร้อมกันนะฮะเราจะสอนนะครับอินชาอัลลอฮ์เป็นขั้นเป็นตอนนะฮะอินชาอัลลอฮ์นะของเรานะครับอันนี้เป็นรถบัสคันแรกแล้วก็คันที่สองนะครับ คันแรกคันที่สองแล้วก็คันที่สามเมื่อกี้มาเนียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาที่มีกอดเนียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มุ่งหน้าไปยังบัดดัรก่อนแล้วก็จะมุ่งหน้าเข้ามักกะฮ์ต่อนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะฮะเขตบริเวณของ มัสยิดของมีกอตซุลฮุลัยฟะห์ตอนนี้เขาปรับปรุง ได้กว้างขวางและก็สวยงามเลยนะครับมีลานจอดรถแบบกว้างขวางมาก จัดระเบียบใหม่ทุกอย่างเลยนะครับนะถือได้ว่า เป็นการจัดการที่ที่ดีมากๆสำหรับรัฐบาลซาอุดีนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอเราตอบแทนด้วยนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเข้าไปในมัสยิดก่อนนะครับเพื่อ เตรียมพร้อมนะครับอาบน้ำละหมาดแล้วก็ทำการละหมาดสองรักอะห์ข้างในนะฮะอินชาอัลลอฮ์แล้วก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อุมเราะห์กับทางมาดานีพลัสนะครับกับอาจารย์มัสกันดาหรือใครก็แล้วแต่นะครับกับอาจารย์อิบราฮิมหรืออาจารย์ไซฟุลลอฮ์นะฮะสามารถที่จะ กับผมเองก็แล้วแต่นะครับเดือนธันวาแล้วก็เดือนตุลาคมนี้กับอาจารย์ยูซุฟก็สามารถลงทะเบียนนะฮะกับเพจ Al Madani Plus ได้เลยนะครับมีแอดมินพร้อมที่จะให้คำตอบแนะนำนะฮะคำถามทุกอย่างเลยนะครับที่ ข้องใจในเรื่องนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะมันดานีพลัสนะครับพร้อมที่จะบริการทุกท่านนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราขออนุญาตไปในมัสยิดก่อนนะครับทุกคน
นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของ บริเวณหรือว่าลานจอดรถนะครับของ มีเกาะนะครับแล้วก็เราจะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้ทางซาอุดีเนี่ยก็ได้ จัดสรรหรือว่าจัดระเบียบในส่วนของตัวมัสยิดเองและก็ทางเข้าทางออกนั่นก็จะเป็นวันเวนะครับเข้าทางนี้แล้วก็ออกอีกทางหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดความ กระปอยบางอย่างซะฮมะหรือว่าแน่นจนเกินไปนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ตอนนี้เราก็ถึงมีเกาะนี่ก็เวลาประมาณสาม บ่ายสามห้าสิบห้านาทีนะครับฮุจญาตของเราก็ได้ ลงไปเข้าไปละหมาดที่มัสยิด มีเกาะเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับมาที่รถบัสและก็เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่มักกะฮ์อินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับผมขอปิดไลฟ์ถึงตรงนี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์